วันนี้น้องพรีมมาแอ่วตี้ลี้นะเจ้า ก็เลยจะมาปิ้งจิ๊นตี้ลี้เลย นี่ อันนี้แม่เพนก็เผาข้าวหลามนะเจ้า ตอนนี้น้องพรีมก็ก่ำลังปิ้งจิ๊นอยู่ นี่เป๋นจิ๊น อันนี้ก็คือแม่เอาหมูสามชั้นไปพันกับเห็ดเข็มทองนะเจ้า นี่จิ๊นนี้สุกแล้ว มากิ๋นกั๋นนะเจ้า เป่าก่อน หวานอยู่ อร่อยมาก อันนี้แม่เอาไปหมักกับซอสมานะเจ้า เหมือนกิ๋นหมูกระทะเลยอะ เสร็จแล้วเจ้า ไปนั่งกิ๋นกั๋นเจ้า มา สุดยอดเลยอะ มันหอมเห็ดขนาดเลยเจ้า อ่ะ ป้อน FC อร่อย เห็ดจะมีความแบบหงึดๆ นะเจ้า ส่วนจิ๊นนี่ก็คือแบบนุ่มมาก ตอนนี้แม่เพนแม่พิงเนี่ยกิ๋นอยู่ในบ้านนะเจ้า มีผู้มานั่งเฝ้ารอ อยากกิ๋นแล้ว เดี๋ยวน้องพรีมจะปาไปผ่อนะเจ้าว่าต๋อนนี้แม่เพนแม่พินเนี่ยเปิ้นเยียะหยังกิ๋นกั๋นอยู่ เอ๊ะ
เรียบร้อย
เจ้า
ใส่ก็ใส่ ก็ใส่ดีใส่นี่แหละ
เยียะอะหยังกิ๋นกั๋นเจ้า
นึ่งป๋าเจ้า
นึ่งป๋า
นึ่งปูนึ่งป๋า
นึ่งปูนึ่งป๋านะเจ้า นี่ ได้ป๋าตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า
ได้ตี้ไหนมา นึ่งป๋าเจ้า
ได้จากกาดนะเจ้า
กาดลี้
กาดลี้
กาดเมืองลี้
แล้วก็ได้ผักกะหล่ำมาตวย
กาดขาว
ผักกาดขาว นี่ อันนี้แม่เพนแม่พินต๋ำหยังอยู่เจ้า
ต๋ำพริกเจ้า ต๋ำเครื่องตาป๋า
อันนี้ต๋ำเครื่องตาป๋าเจ้า
หมักใส่ป๋านึ่ง นึ่งปลา
นี่เจ้า ต๋อนนี้ข้าวหลามของเฮาก็สุกแล้ว แม่เพนก่ำลังปอกอยู่นะเจ้า โอ้โห
ข้าวหลามเมืองลี้อะ
อร่อยอะๆ
ข้าวอ่อนลำแต๊
ข้าวอ่อนขนาดเจ้าเนี่ย
ข้าวใหม่
นุ่มมาก
ข้าวหลามข้าวใหม่
อันนี้ก็คือจะหมดแล้ว มันมีความหอมเจ้า แล้วก็แม่เพนเนี่ยใส่ถั่วลงไป
ใส่กะทิด้วยเนาะ
กะทิ ใส่ถั่ว
ใส่หอม แบบมันหอมกะทิมาก สุดยอด